วันนี้ผมมาที่สนามยิงปืนนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เวลาที่เรายิงปืนเนี่ยมันจะทำให้เราฝึกสมาธินะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเอามาด้วยก็คือตัวนี้นะครับ เจ้า Glock 19นะครับเป็น Gen 5 นะนี่เป็นปืนขนาด 9 มม นะครับตัวนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่เป็นรุ่นนิยมนะครับเขามีกลไกน้อยนะครับ แล้วก็ดูแลง่าย แล้วก็ระบบ safety เนี่ย ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือเขาสามารถบรรจุกระสุนได้เยอะมากๆนะครับ ซึ่งกระสุนเนี้ยสามารถบรรจุได้ถึง 15 นัดเลย เห็นไหม ดูกันว่าความแม่นยำเนี่ยจะขนาดไหนนะครับ ผมบรรจุ 5 นัดก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะ นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอจุ หลุดมา 8 อันหนึ่งนะครับ แล้วก็หลุดมาที่ 9 อันหนึ่ง ข้อ X จริงๆแล้วมันต้องมีที่ป้องกันที่หูนะ แต่อันนี้ผมเอา ที่ป้องกันเสียงเนี่ยให้กับตากล้องนะครับงั้นผมไม่มีอะไรเลย จริงต้องมี safety ตรงที่หูด้วยนะครับ